너는 그냥 왁구가 마음에 안 들어.
이병 안준호.
또 잘못했어. 박서 똑바로 이껏 깨물어. 죄송합니다.
너 DP 할래? 하겠습니다.
우리 10명 잡아보자. 오케이?
DP가 뭔데?
탈영병 잡는 체포조라고 알고 있습니다.
아, 진짜 정말.
육군 헌병대에서 나왔습니다.
저희가 그 선수 맞습니다. 아우, 정말 이렇게 마음이 안 맞냐.
그냥 맨땅에 헤딩 아닙니까?
맞아.
좀 지네.
이렇게 열심히 잡는 겁니까?
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับฮิตติดจอ Special กันนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวซีรีส์เรื่อง DP หน่วยล่าทหารหนีทัพกันนะครับ DP หรือ DeserterPursuit นะครับ คือหน่วยสารวัตรทหารที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อติดตามและจับกุมทหารที่หนีทัพ ในเวอร์ชั่นเว็บตูนนะครับเป็นผลงานของคิมโบทง ที่เขานะครับจะมาเขียนบทซีรีส์ร่วมกับผู้กำกับฮันจุนฮี เจ้าของผลงานภาพยนตร์ Coin Locker Girl ปี 2015 ที่ได้รับเลือกเข้าฉายในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานส์ครั้งที่ 68 วิธีการเล่าเรื่องของซีรีส์เรื่องนี้นะครับ จะเป็นการเล่าเรื่องเกี่ยวกับผู้ชายที่มีสัญชาติเกาหลี จะต้องเข้ารับการเกณฑ์ทหารทุกคน ซึ่งแต่ละคนนะครับอาจจะได้เข้าไปอยู่ในหน่วยต่างๆ แต่มีอยู่หน่วยหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าหน่วย DP หน่วยล่าทหารหนีทัพ ซีรีส์เรื่องนี้นะครับจะทำให้เราได้เห็นการตามล่าเพื่อพาทหารที่หนีทัพกลับไปรับโทษของอันจุนโฮและฮันโฮยอน และระหว่างการตามล่านะครับ เราก็จะได้เห็นการต่อสู้ที่ดุเด็ดเผ็ดมัน ทั้งยังสอดแทรกมุกตลก ความดราม่าของปัญหาในค่ายทหาร และเหตุผลต่างๆที่สะเทือนอารมณ์คนดูของทหารที่หนีออกจากค่ายไปนะครับ นักแสดงหลักของซีรีส์เรื่องนี้นะครับ 1. JungHaeIn รับบทเป็นอันจุนโฮ ด้วยทักษะการช่างสังเกตและความสุขุมอดทน จึงถูกเข้าบรรจุอยู่ในหน่วย DP หน่วยล่าทหารหนีทัพ 2. KooKyohwan รับบทเป็นฮันโฮยอน รุ่นพี่ที่เป็นคู่หูของอันจุนโฮ ที่มีไหวพริบที่ดี ขี้เล่น และดูฉลาดมากกว่าลุคภายนอก 3. KimSungKyun รับบทเป็นพักบอมกู จ่าพักบอมกูนะครับเป็นผู้ดูแลหน่วย DP ที่จริงจังและมักจะปวดหัวและเครียดตลอดเวลาที่เจออันจุนโฮและฮันโฮยอน 4. SonSeokKoo รับบทเป็นอิมจีซอฟผู้บังคับการในหน่วยสารวัตรทหารเขาสนใจแต่ผลลัพธ์และความสำเร็จนะครับ และนี่คือผลงานบางส่วนของทั้ง 4 คนนะครับ ซีรีส์ DP หน่วยล่าทหารหนีทัพ จะเผยให้เราเห็นถึงพลังอำนาจและความสัมพันธ์รูปแบบต่างๆ ในกองทัพที่ถ่ายทอดออกมาได้อย่างสมจริง ไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่ทหารเกณฑ์หน้าใหม่ ถูกบีบให้ต้องปรับตัวอย่างรวดเร็ว กับสภาพแวดล้อมและสังคมที่แตกต่างกันลิบลับจากโลกภายนอกที่พวกเขาคุ้นเคย การเกณฑ์ทหารอาจทำให้เหนื่อยล้าทั้งด้านร่างกายและสภาพจิตใจ เช่น การทำร้าย การทำโทษ การกลั่นแกล้งกันในค่ายทหาร โดยเฉพาะในหน่วยทหารที่ควรเป็นผู้มีความยุติธรรม แต่เพิกเฉยกับการลงโทษและการกลั่นแกล้งเพื่อนทหารตรงหน้า ยกตัวอย่างนะครับ ช่วงท้ายของซีรีส์เรื่องนี้ ผมคิดว่าน่าจะสะเทือนใจคนดูมากๆ เมื่อการติดตามทหารหนีทัพของจุนโฮและโฮยอน กลับกลายเป็นการไล่ล่าอาชญากร ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมหน่วยของเขาทั้งสองคน กับประเด็นการเพิกเฉยการทำร้าย การกลั่นแกล้ง จนทำให้ทหารที่ชื่อว่าบงกีนะครับหนีทหาร และได้แก้แค้นจนทำให้เหตุการณ์นะครับมันควบคุมไม่ได้และรุนแรงยิ่งขึ้น สิ่งนี้นะครับสะท้อนให้เห็นว่าการนิ่งเฉย การมองเรื่องที่ผิดเป็นเรื่องที่ถูก กลายเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันนะครับที่ทำให้คนคนหนึ่งจากคนดีมีความสามารถกลายเป็นปีศาจไปได้เลยล่ะครับ ซึ่งแต่ละตอนนะครับก็จะเล่าปัญหาของทหารหนีทัพ และจะเชื่อมโยงบางอย่างไปในตอนถัดๆไป เป็นการไต่อารมณ์ทำให้เราอยากดูตอนต่อไปเรื่อยๆสำหรับเพลงประกอบ มุมกล้องทำออกมาลงตัวมากๆ และสื่ออารมณ์ได้ดี โดยเฉพาะตอนที่ 5 นะครับ สุนัขทหาร ตอนที่บงทีวิ่งลงจากตึก คือมีความจิตวิปริตจากคนดีนะครับกลายมาเป็นอาชญากรสำหรับเสียงพากย์ไทย น้ำเสียงนะครับเหมาะกับบทบาทของตัวละคร และเข้าถึงอารมณ์หนังเรื่องนี้ได้ดีมากๆ และเสียงเกาหลีต้นฉบับก็ดีมากเหมือนกัน ความสนุกของซีรีส์เรื่องนี้นะครับบอกเลยว่า 10 เต็ม 10 ดูเพลินๆยิงยาว 6 ตอนรวดได้เลยล่ะครับทุกคน และประเด็นหลักอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าซีรีส์เรื่องนี้จะสื่อให้เราเห็นคือ ประเด็นการเปลี่ยนแปลง การปฏิรูประบบทหาร ปัญหาและระบบต่างๆ ภายในสังคม ปัญหาเหล่านี้นะครับไม่เพียงแค่ในเกาหลี ประเทศเรานะครับก็มีปัญหาแบบนี้เหมือนกัน ไม่ว่าจะทหาร ตำรวจ การเมือง สถานที่ทำงานต่างๆ และมหาวิทยาลัย คิดว่าปัญหาเหล่านี้นะครับควรที่จะมีการสืบสวน ข้อเท็จจริง และควรมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อทำให้สังคมหรือการใช้ชีวิตน่าอยู่มากยิ่งขึ้น และถ้าเราไม่เริ่มจะเปลี่ยนแปลงระบบเหล่านี้ ปัญหาแบบนี้ก็ยังคงเกิดแบบนี้อยู่เรื่อยๆ ซึ่งตอนจบของซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็แสดงให้เห็นเจตนาของจุนโฮ ที่ไม่ได้ทำตามคำสั่งของคนที่ยศสูงกว่า แต่เขาเลือกที่จะวิ่งไปอีกทาง ซึ่งเขาอาจจะหนีทัพ หรืออาจจะอยากเปลี่ยนแปลงและต้องทำอะไรสักอย่าง และช่วง end credit นะครับ ผมคิดว่าเราอาจจะได้ชมภาค 2 ต่อ ทุกคนสามารถรับชมเรื่อง DP หน่วยล่าทหารหนีทัพถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Netflix มีทั้งหมด 6 ตอนนะครับ สุดท้ายแล้ว การตามล่าทหารหนีทัพของหน่วย DP นี้ จะสามารถเปลี่ยนแปลงปัญหาที่เกิดขึ้นภายในค่ายทหารนี้ได้ไหม ทุกคนมารับชมและรอลุ้นกันได้ใน DP หน่วยล่าทหารหนีทัพกันนะครับ การรีวิวนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวอาจจะถูกหรือผิดก็ได้ ทุกคนสามารถเข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง BABYZ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ บายครับ